สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่คุ้มดำเนินนะครับ คุ้มดำเนินก็ตั้งอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีนะครับ ก่อนเปิดเทอมนะครับ ก็มีโอกาสได้มาพักผ่อนนะครับ ก็เป็นรีสอร์ทนะครับที่จัดไว้ยิ่งใหญ่อลังการก็ว่าได้นะครับ ข้างในก็มีสถานที่มากมายนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งตอนเช้ามารับประทาน เป็นสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำก็ มี ใหญ่มากนะครับ สองข้างสระก็เป็นห้องพักนะครับ ห้องพักที่นี่ก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีแหล่งน้ำเยอะมากนะครับ แต่ละที่ก็จะมีน้ำนะครับ สร้างความชุ่มชื่นให้กับสถานที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่เป็นห้อง เช็คอินนะครับ หรือว่าช่อง ที่เรามาติดต่อ เราก็ได้ดำเนินการจองล่วงหน้าไว้ พอมาถึงก็เข้ามาที่บริเวณ และก็จะมีรถไฟฟ้านะครับพาไปส่งยังห้องต่างๆลองฟังคำบรรยายด้วยนะครับ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าได้ที่คุ้มดำเนินฟรี Wi-Fi ได้เลยนะครับ ไม่มีรหัสผ่าน เจ็ดโมงจนถึงสิบโมงเช้านะครับ คุณลูกค้าสแกนคีย์การ์ดและทานอาหารได้เลย จะเป็นห้องกระจกด้านขวามือนี่เลยนะครับ ตอนเช้าจะมีรถกอล์ฟที่เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่ง standby อยู่หน้าอาคารรับมาส่งห้องอาหารครับผม แล้วก็โซนตรงนี้ครับ
อ้าวมีรถเข้าด้วยฮะ
ฝั่งนี้จะเป็นลานกิจกรรมครับพี่ จะมีเป็นปั่นจักรยานขับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าสามล้อ และด้านซ้ายมือริมคลองจะมีเป็นพายเรือคายักพายเรือกระด้งเวียดนาม รอบบ่ายเนี่ยสามารถมาเล่นได้เลยจนถึงสามทุ่ม แล้วก็รอบเช้าอีกหนึ่งรอบครับเจ็ดโมงจนถึงสิบโมงเช้า ทุกอย่างเล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ร้านอาหารเย็นคุณลูกค้าสามารถเดินขึ้นด้านนี้เลยได้เลยนะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำเล่นได้ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มครับผม แล้วก็ถ้าเป็นมุมถ่ายรูปที่เดินทะลุอุโมงค์ออกไป จะเป็นโซนดวงจันทร์ที่อยู่ในรีวิวของรีสอร์ทเราสามารถเดินออกไปถ่ายรูปได้เลย
ครับ
หลังหกโมงครึ่งอ่ะไฟจะเปิดทั้งโซนเลยจะสวยพี่สามารถเอาไปถ่าย
สำหรับด้านนี้ก็เป็นบริเวณที่พักนะครับ อีกโซนหนึ่งซึ่ง ที่พักก็มีอยู่หลายโซนนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนที่เป็นส่วนตัวนะครับ เป็นเล็กๆตั้งอยู่ที่กลางน้ำนะครับ ก็ แตกต่างกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับผมที่พักนะครับ ก็จะพักเป็นที่ตึกนะครับ หลังจากที่เราเข้าห้องพักเรียบร้อยนะครับ ก็มารับประทานอาหารเย็นนะครับ อาหารเย็นบริเวณนี้ต้อง ซื้อเองนะครับ เพราะว่าเป็นร้านอาหารซึ่งจัดไว้ สวยงามนะครับ มี ดนตรีสดในเวลากลางคืนด้วย ผมก็มานั่งตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็ ยังไม่มืดนะครับ แต่ก็เปิดไฟ มีน้ำตกนะครับ มีต้นไม้ ร่มรื่นมากนะครับ วันนี้ผมสั่งหมึกแดดเดียวนะครับ ชะครามแล้วก็ไข่ ซึ่งก็เป็นมื้อที่อิ่มอร่อยนะครับ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนที่จะมีโอกาสจะกลับมาอีกสักครั้งนะครับ